วันนี้นะครับตั้งใจว่าจะพาไปวิ่งเส้นทางใหม่ที่ไม่ผ่านตัวเมือง
ก็ตอนหมดแรงนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็
จะพาไปวิ่งชม
ทะลุมาอยู่สวนลำไยซะงั้น
แนวธรรมชาตินะครับทุ่งนาป่าเขาแล้วก็เดี๋ยวจะเจอน้ำตกด้วยนะครับ
200 เมตรนะครับ ไปที่เชชนมา500 เมตรเราเจอนี้ นะฮะ เป็น ร่องน้ำธรรมชาติที่มีน้ำไหล ตายแล้วเพิ่งรู้ วันนี้นะฮะก็เปลี่ยนทิศทางการวิ่งนะครับ มาวิ่ง ตัดออกจาก ถนนมาวิ่งฝั่งตรงข้าม ของแม่น้ำนะฮะซึ่งปกติจะวิ่งไปทางตลาด วันนี้ก็เลยมาวิ่ง ทางที่อยู่ฝั่งตรงข้ามชิดชายชนแทน นู่น อันนั้นนะเห็นริบๆคือชิดชายชนนะครับ
ถัดมาอีกนิดนึงนะครับจะเป็นสวนเอเดนซึ่งสมัยก่อนจะเป็นสวนศึกษาธรรมชาตินะก็จะมีเรื่องพวกโคกหนองนาโมเดลไว้ให้ดู แล้วในเขต แม่น้ำครกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวต่อจากน่านเนี่ยจริงๆมันจะมีแบ่งเป็นเขตน้ำที่จับปลาได้กับเขตอนุรักษ์เส้นทางเนี่ยขวามือจะเป็นน้ำซ้ายมือจะเป็นธรรมชาติมากๆนะครับก็จะมีชาวบ้านมาปลูกบ้านนะครับทำสวนเลี้ยงสัตว์ ปศุสัตว์ต่างๆนานานะครับแล้วก็จะปล่อยให้วัวควายเนี่ยก็คือจะเดินมากินน้ำกินท่าในแม่น้ำนะครับรวมถึงเล็มหญ้า ที่ตรง ชายน้ำด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเขายังไม่ปล่อยเขาจะปล่อยส่วนมากจะเป็นตรงช่วงเย็นๆนะครับ พอออกวิ่งต่อนะครับก็จะเจอ ชาวบ้านไปเรื่อยๆนะครับก็จะเจอบ้านคนนะครับซึ่งก็คงออกไปทำไร่ไถนานะครับบางคนก็ตัดไม้ชาวบ้านที่นี่เขาจะมีมีดติดตัวเสมอนะครับก็เจอไม้แล้วก็จะซอยสามารถซอยหรือตัดสิ่งที่เป็นขวางทางได้ ทำหลากหลายเลยครับทั้งไร่ข้าวโพดนะฮะแล้วก็จับปลานะครับ ถ้าใครดูในแผนที่นะครับจะเห็นจุดที่มันแม่น้ำน่านเชื่อมต่อแม่น้ำครกนะครับจุดนี้จะเห็นประตูน้ำเล็กๆเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ ใครชอบกางเต็นท์นะฮะเดี๋ยวจะมีที่กางเต็นท์เด็ดๆแนะนำให้ ถ้าวิ่งมาก็ไกลพอสมควรแต่ใช้เรือข้ามมาได้ครับ ไม่ไกลเท่าไหร่
วิ่งผ่านมาที่โล่งๆก็ดูเฮ้ยมันคืออะไรอ๋อนี่ครับ ถ้าตักทรายมาแล้วก็มาหย่อนใส่เครื่องนี้ ล้าง นะ แล้วก็มาใส่ในข่ายได้ทันที อีกหน่อยตรงนี้ก็คงกลายเป็นบึงกว้างๆใหญ่ๆมองเห็นภูเขาข้างหน้านะครับ หลังจากวิ่งมา4 กิโลกว่า เจอถนนปูแล้ว จะได้หาทางวกกลับ โอ้โอ้ แถวนี้นะ ของกินเพียบ มะม่วงมะละกอ ลำไยแต่ลำไยยังไม่ออก ก็ยังเป็นทางเทรลอยู่เหมือนเดิม แล้วเราก็มาเจอ ทาง ดินอีกแล้วนะครับ ตั้งใจจะดีไซน์รูทวิ่งสัก5 กิโลตอนนี้5 กิโลไปแล้ว ยัง น่าจะขากลับอีกประมาณสัก 2-3 กิโลแต่วิวมันชมได้เรื่อยๆนะครับ
ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราวิ่งผ่านนะคะ ตรงนี้ยังเป็นแบบเหมือนตอนเด็กๆเลยมาเคยมาเก็บบัวตรงนี้เคยไปเก็บฝักบัว ที่มันเป็นฝักอะที่เราแกะกินได้อะค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เลย
โอ้ ทาง เห็นทุ่งนาได้ไหมฮะ นี่คือนาบุญนำเป็นร้านกาแฟ แล้วก็ตรงนั้นคือถนนใหญ่นะฮะที่เราวิ่งจากตัวเมืองเวียงสาเข้า อำเภอเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นต้องออกไปเส้นนี้ วิ่งไปที่ปั๊มเอสโซแล้วก็ตรงไปทางแยกเร็วๆเข้าหมู่บ้าน ไปเราต้องไปกันต่อแล้วครับแดดเริ่มจะออกละ ใครจะกินส้มตำนะฮะ เราก็มี โอ มาให้ด้วย นี่อ้าวหายไปไหนข้างหนึ่งวะ สงสัยโดนไปทำน้ำพริก ตอนนี้เราเข้าเขต นาบุญนำนะฮะ เราก็จะเจอ ฝูงควาย นะครับ นี่ เต็มไปหมด ออกจากตรงนั้นมาก็ใกล้ถึงแล้วครับ แวะพักเหนื่อย
นะครับทานข้าวตรงกิโลที่ประมาณ 9.5 นะครับ แล้วเราก็กลับมาถึง วนครบรอบนะครับมาถึงที่ชิดชัยชนถ้ามองในแผนที่เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าเราวิ่งข้ามแม่น้ำ มา 1 รอบนะครับ
สรุปผลประกอบการวันนี้นะครับก็ครบ10กิโลภายในระยะเวลา2ชั่วโมงกว่าๆนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ฟังกันมาเรียนเชิญนักวิ่งทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ